งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส วันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
นายเซากีมะยูโซ
ตลอดชีวิตของครู
ตำแหน่งก่อนเกษียณ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
โรงเรียนบ้านแอแว
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
ที่อยู่ปัจจุบัน เจ็ดสิบเจ็ด หมู่เจ็ด
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ตำบลเอราวัณ อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
เพื่อเป็นแรงใจ ให้คร
คู่สมรส
ู
นางเรนูมะยูโซ มีบุตรชายทั้งสิ้น สองคน ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมจากโรงเรียนบ้านขยง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ระดับประถมจากโรงเรียนบ้านแว้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ระดับมัธยม โรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม มศสาม
ความภูมิใจ
เมื่อพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้อยู่ใน พานไหว้ครู
ระดับอนุปริญญา
แต่อยู่ในวันที่รู้
วิทยาลัยครูยะลา เมื่อพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ว่าศิษย์นั้น ไปได้ดี
ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
บริหารการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา บริหารการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โรงเรียนบ้านดาหง อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านคลอแว อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนเพลินพิศ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ความภูมิใจ
ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ไม่ได้อยู่ในการไหว้ครู
โรงเรียนบ้านบางโง อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
แต่อยู่ในวันที่รู้
สายผู้บริหาร
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เรือจ้างลำแกร่ง
โรงเรียนบ้านภูเขาทอง
ยังพายสุดแรงที่ม
อำเภอสุขิริน จังหวัดนีราธิวาส
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนเพลินพิศ อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
โรงเรียนบ้านแม่ดง
ไม่ต้องให้ครูก็ได
อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส
้ รู้ถูกรู้ผิด
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
มีชีวิตที่สดใส
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านปูวา
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
เพื่อเป็นแรงใจ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ให้ครู
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รู้ถูกรู้ผิด
โรงเรียนบ้านแอแว
มีชีวิตที่ก้าวไกล
อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส
เป็นคนที่ดีให้ได้
เวลาราชการสายผู้สอน ยี่สิบสอง ป
นั่นีคือรางวัลให้ครู
สายบริหารสิบแปดปี รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน คติพจน์ในการทำงาน ปัญหาทุกปัญหามีทางแก้
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู
นายมักกะตามะอุง ตำแหน่งก่อนเกษียณ ตำแหน่งวิทยากรสอนอิสลามศึกษารายชั่วโมง
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
เกิดเมื่อวันที่
ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
สิบหกกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวัง
ที่อยู่ปัจจุบัน เจ็ดทับหนึ่ง
แรงศรัทธา
หมู่สามตำบลโละจูด
เหนื่อยกายและใจทว่า
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
คู่สมรส นางฮานิงมือีกะ มีบุตรทั้งสิ้น สี่ คน บุตรชายหนึ่งคน บุตรหญิงสามคน ประวัติด้านการศึกษา จบระดับประถมจากโรงเรียนบ้านแว้งเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ใน การไหว้ครู
ระดับมัธยม
แต่อยู่ในวันที่รู้
ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนราธิวาส
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
เรือจ้างลำแกร่ง
ประวัติการทำงาน
ยังพายสุดแรงที่มี
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ทำงานโรงเรียนบ้านเจยอ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงเรียนบ้านนูโร
ทุกคนคือศิษย์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ตลอดชีวิตของครู
กลับมาประจำโรงเรียนบ้านเจยอ
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
คติพจน์ในการทำงาน
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
ตั้งใจ พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
นายสามาแอยูโซตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจ
เกิดเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมพุทธศักราช
ให้ครู
สองพันห้าร้อยสี่
รู้ถูกรู้ผิด
ที่อยู่ปัจจุบัน
มีชีวิตที่ก้าวไกล
สองร้อยแปดสิบสองทับสองหมู่หก ตำบลแว้งอำเภอแว้ง
เป็นคนที่ดีให้ได้
จังหวัดนราธิวาส
นั่นคือรางวัลให้คร
คู่สมรส นางซอบายูโซ มีบุตรทั้งสิ้น
ู
สี่ คน บุตรชาย หนึ่ง คน บุตรหญิง สาม คน ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถม ป สี่ โรงเรียนบ้านกูวา อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ระดับประถม ป เจ็ด โรงเรียนบ้านแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ระดับมัธยมตอนต้น โรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ระดับมัธยมตอนปลาย โรงเรียนสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ระดับปริญญาตรี
ทุกคำบ่งว่า
มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
คือความปรารถนาดี
อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
ใช้ความเมตตาปราณี
ประวัติด้านการทำงาน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
คอยชี้หนทางเดินให้
ถึงพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ร้อยเหนื่อยกลั้นหนัก
โรงเรียนบ้านเยลอ อำเภอบาเจาะ
กลั่นเป็นรัก
จังหวัดนราธิวาส
และห่วงใย
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ถึงปัจจุบัน
เป็นคนผู้ให้
โรงเรียนบ้านกูวา อำเภอแว้ง
วิชา
จังหวัดนราธิวาส
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
คติพจน์ในการทำงาน
จากจิตวิญญาณของครูแสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
ความรักอิสระ ธรรมชาติ และมิตรภาพคือสิ่งที่มอบแด่ศิษย์และครูผู้ร่วมงาน
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
นางสมใจสุวรรณโพสุด
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ตำแหน่งก่อนเกษียณครูชำนาญการ
ด้วยแรงหวังแรงศรัทธา
เกิดเมื่อวันที่สี่พฤศจิกาย
เหนื่อยกายและใจ
น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปดทับสอง หีมู่ ห้าตำบลกอเลาะ
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส คู่สมรส
แต่อยู่ในวันที่รู้
นายสว่างสุวรรณโพสุด มีบุตรสองคนบุตรชายหนึ่งคน
ว่าศิษย์นั้นไปได้ด
บุตรหญิงหนึ่งคน
ี เรือจ้างลำแกร่ง
ประวัติด้านการศึกษา
ยังพายสุดแรงที่มี
ระดับประถมโรงเรียนนิคมสร้างตนเองแว้ง
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ระดับมัธยมโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม
ทุกคนคือศิษย์
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ระดับปริญญาตรี
ตลอดชีวิตของครู
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได
ประวัติด้านการทำงาน
้
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
รู้ถูกรู้ผิด
ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
มีชีวิตที่สดใส
โรงเรียนบ้านแว้ง อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ปีพุทธศักราช
เพื่อเป็นแรงใจ
สองพันห้าร้อยสามสิบสองถึงปัจจุบัน
ให้คร
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองแว้ง สายโทสอง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายมหามุฮยีสนาวี ตำแหน่งก่อนเกษียณ วิทยากรอิสลามศึกษา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรสนางอุศนีฮยีสนาวี
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
มีบุตรสี่คน บุตรชายสามคน
แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
บุตรหญิงหนึ่งคน ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมโรงเรียนบ้านเจ๊เหม
เรือจ้างลำแกร่ง
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
ยังพายสุดแรงที่มี
ระดับมัธยมตอนต้น
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
โรงเรียนอัตตากิยะอิสลามิยะ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ระดับมัธยมตอนปลาย โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ประวัติด้านการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงปัจจุบัน เป็นวิทยากรสอนศาสนาอิสลาม โรงเรียนนิคมสร้างตนเองแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส คติพจน์ในการทำงาน ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน นางอรนุช ศรีคำขวัญ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสามแยก
ความภูมิใจ
ที่อยู่ปัจจุบัน
มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
บ้านน้ำขาวตำบลขยุคละ อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
แต่อยู่ในวันที่รู
คู่ส้มรส
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
นายวิลาศ ศรีคำขวัญ มีบุตรทั้งสิ้นสามคน
เรือจ้างลำแกร่ง
บุตรชายหนึ่งคน
ยังพายสุดแรงที่ม
บุตรหญิง สองคน
ี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ประวัติการศึกษา
ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
จบระดับประถมจากโรงเรียนบ้านบริจะ ตำบลลาโละอำเภอรือเสาะ
คนคือศิษย์
จังหวัดนราธิวาส
ตลอดชีวิตของครู
จบระดับมัธยม โรงเรียนตันหยงมาด
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
ระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูยะลา
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ประวัติการทำงาน บรรจุครั้งแรกโรงเรียนบ้านลาโละเมื่อปีพุทธศักราช
เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล
โรงเรียนบ้านสามแยก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
เป็นคนที่ดีให้ได้
รวมอายุราชการสี่สิบเอ็ดป
นั่นคือรางวัลให้คร
ี คติพจน์
ู
ทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุข ไม่เดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่น นางวัฒนารัตนพงศ์
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ตำแหน่งก่อนเกษียณ
จากจิตวิญญาณของครู
ครูชำนาญการพิเศษ
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่
ยังสู้ยังส่ง เรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ที่อยู่ปัจจุบันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ด้วยแรงหวัง
หมู่ เก้า
แรงศรัทธา
ตำบลโละจูด อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
เหนื่อยกายและใจ ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาท
มีบุตรหญิง หนึ่งคน
ี
ประวัติด้านการศึกษา จบระดับประถมจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองแว้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ระดับมัธยมจากโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ใน
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบ
พานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
ระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูยะลา
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
เรือจ้างลำแกร่ง
ระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยทักษิณ
ยังพายสุดแรงที่มี
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
คนคือศิษย์
ครูโรงเรียนบ้านตะโละปุเกะ
ตลอดชีวิตของครู
อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
อาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านบางโงฮูมอ
รู้ถูกรู้ผิด
อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส
มีชีวิตที่สดใส
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
อาจารย์สอง โรงเรียนบ้านบางโงฮูมอช่วยราชการสพทนราธิวาสเขตสอง
เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู รู้ถูกรู้ผิด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มีชีวิตที่ก้าวไกล
ครูคศสอง โรงเรียนบ้านบางโงฮูมอ
เป็นคนที่ดีให้ได้
ช่วยราชการโรงเรียนบ้านแว้ง
นั่นคือรางวัลให้
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูคศสอง โรงเรียนบ้านแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบัน ครูคศสาม โรงเรียนบ้านแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายมหมัดสุไหมี อาแว ตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่
ทุกคำบนว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยห้า
คอยชี้หนทางเดินให้
หมู่ที่ห้า ตำบลเอราวัณอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส
ร้อยเหนื่อยอันหนัก
คู่สมรส
กลั่นเป็นรัก
นางซอลิฮะอาแว
และห่วงใย
มีบุตรทั้งสิ้น
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
สี่คน บุตรชาย สามคนบุตรหญิงหนึ่งคน
เป็นคนผู้ให้วิชา
ประวัติด้านการศึกษา
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ระดับประถมจากโรงเรียนบ้านบอเกาะ
จากจิตวิญญาณของครู
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสิบเจ็ด
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
ระดับมัธยม กศนนราธิวาสเมื่อปีพุทธศักราช
ยังสู้ยังส่ง เรื่อยมา
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ระดับปริญญาตรี
ด้วยแรงหวัง
จากสถาบันราชภัฏยะลา
แรงศรัทธา
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอ
เหนื่อยกายและใจ ทว่า
ประวัติด้านการทำงาน
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ี ความภูมิใจ
ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
วิทยากรโรงเรียนบ้านบางโงมาแย
แต่อยู่ในวันที่รู้
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูโรงเรียนเพลินพิศ
เรือจ้างลำแกร่ง
คติพจน์ในการทำงาน
ยังพายสุดแรงที่มี
ทำดีที่สุด
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
นางนิพาสุขสมบูรณ์ ตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่
ทุกคนคือศิษย์
ยี่สิบสี่กันยายนพุทธศักราช
ตลอดชีวิตของครู
สองพันห้าร้อยสี่
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยยี่สิบหกทับสี่
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
หมู่สองตำบลแว้ง อำเภอแว้ง
รู้ถูกรู้ผิด
จังหวัดนราธิวาส
มีชีวิตที่สดใส
คู่สมรส ในวันวิวัฒน์สุขสมบูรณ์
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจ
มีบุตรหญิงหนึ่งคน ประวัติการศึกษา
ให้
จบระดับประถม โรงเรียนบ้านแว้ง ป เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับมัธยม โรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม มศสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบระดับมัธยม โรงเรียนสุไหงโกลก มศห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ใน
ประวัติการทำงาน
พานไหว้คร
ปีพุทธศักราช
ู
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
แต่อยู่ในวันที่รู้
ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองแว้ง สายโทสาม
เรือจ้างลำแกร่ง
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ยังพายสุดแรงที่มี
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองแว้ง
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
รวมอายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี สาม เดือน คติพจน์ ความสำเร็จของลูกศิษย์คือความสำเร็จของครู นางสุภัตราเทพล่า ตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับสิบเจ็ด ซอยสี่ ถนนวุฒิศาสตร์หนึ่ง ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส คู่สมรส นายราชันเทพล่า ประวัติด้านการศึกษา จบระดับประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านจามะแกะ
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ใน พานไหว้ครู
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้า
แต่อยู่ในวันที่รู้
ระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด
ว่าศิษย์นั้น
จากโรงเรียนบ้านแว้งเมื่อปีพุทธศักราช
ไปได้ดี
สองพันห้าร้อยสิบแปด
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่ม
ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม
ี
จากโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาปกส
ทุกคนคือศิษย์
จากวิทยาลัยครูยะลา
ตลอดชีวิตของครู
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ถ้อยค ชื่นชมเชิดชู
ระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิต
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
จากวิทยาลัยครูยะลา เมื่อปีพุทธศักราช
รู้ถูกรู้ผิด
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
มีชีวิตที่สดใส
นายซาฟิอีอาเซ ตำแหน่งก่อนเกษียณ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านกรือซอ
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
เกิดเมื่อวันที่หกกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล
ที่อยู่ปัจจุบัน สองร้อยยี่สิบแปดทับสิบสองหมู่สองตำบลแว้ง
เป็นคนที่ดีให้ได้
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
นั่นคือรางวัลให้คร
คู่สมรส
ู
นางปฏิเมาะอาแซ มีบุตรทั้งสิ้น สามคน ประวัติด้านการศึกษา จบระดับประถมจากโรงเรียนบ้านแว้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู
จบระดับมัธยมจากโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามียะห์
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
จบระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูยะลาเมื่อปีพุทธศักราช
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวัง
สองพันห้าร้อยสามสิบ
แรงศรัทธา
คติพจน์ในการทำงาน
เหนื่อยกายและใจ
พรสวรรค์เกิดจากการทำบ
ทว่า เป็น่สุขอยู่ทุกนาท
อยๆ นางฮัลเมาะเจอูบง
ี
ตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกรือซอ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
ความภูมิใจ
ที่อยู่ปัจจุบันหนึ่งร้อยหกสิบแปดหมู่หนึ่งตำบลแว้ง
ไม่ได้อยู่ในการไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
ว่าศิษย์นั้นไปได
คู่สมรสร้อยตำรวจเอก
้ดี
แวยูโซเจอูบง
เรือจ้างลำแกร่ง
มีบุตรทั้งสิ้น
ยังพายสุดแรงที่มี
สองคน
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ประวัติด้านการศึกษา
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
จบระดับประถมจากโรงเรียนบ้านกันวะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด
ทุกคนคือศิษย์
ระดับมัธยมจากโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามียะห์
ตลอดชีวิตของครู
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได
ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตสงขลาเมื่อปีพุทธศักราช
้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
คติพจน์ในการทำงาน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
นายสุกรีมหามะ
รู้ถูกรู้ผิด
ตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการ
มีชีวิตที่ก้าวไกล
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาย
เป็นคนที่ดีให้ได้
นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
นั่นคือรางวัลให้คร
ที่อยู่ปัจจุบัน สองร้อยสี่สิบหกทับสาม หมู่ที่สอง
ู
ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ประวัติด้านการศึกษา จบระดับประถมจากโรงเรียนบ้านแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับมัธยมจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
คำบ่นว่า
อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
คือความปรารถนาดี
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ใช้ความเมตตาปราณี
คติพจน์ในการทำงาน
คอยชี้หนทางเดินให้
ทำความดีและมีวินัย
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
นางนิพาแก้วฉายเทพไพฑูรย์
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย
ตำแหน่งก่อนเกษียณ
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านไม้ฝาด
เป็นคนผู้ให้วิชา
อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เกิดเมื่อวันที่
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
สิบสี่กันยาย นพุทธศักราช
จากจิตวิญญาณของครู
สองพันห้าร้อยสี่ ที่อยู่ปัจจุบัน
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
เจ็ดสิบห้าทับสิบเอ็ด ถนนไทรทองสาม
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
ตำบลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวัง
ครูสมรส
แรงศรัทธา
สมนึกเทพไพฑูรย์
เหนื่อยกายและใจ
มีบุตรชายทั้งสิ้นสองคน
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ประวัติด้านการศึกษา จบระดับประถมจากโรงเรียนวัดประชุมชนธารา
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส เมื่อปีพุทธศักราช
แต่อยู่ในวันที่รู้
สองพันห้าร้อยสิบแปด
ว่าศิษย์นั้นไปได
จบระดับมัธยมจากโรงเรียนสุไห้งโกลก
ดี
อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
จบระดับปกสสูงจากวิทยาลัยครูยะลา
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
อำเภอเมือง จังหวัดยะลา เมื่อปีพุทธศักราช
ทุกคนคือศิษย์
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ตลอดชีวิตของครู
จบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
เมื่อปีพุทธศักราช
ไม่ต้องให้ครูก็ได
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
้ รู้ถูกรู้ผิด
ประวัติการทำงาน
มีชีวิตที่สดใส
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเองแว้งสายโทสาม
เพื่อเป็นแรงใจ
อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
ให้ครู
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูโรงเรียนบ้านไม้ฝาด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส คติพจน์ในการทำงาน ตั้งใจสอนศิษย์ให้เต็มความสามารถ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
แต่อยู่ในวันที่รู้
คุณความดีประจักษ์เป็นห้ลักฐาน
ว่าศิษย์นั้นไปได ดี เรือจ้างลำแกร่ง
ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง
ยังพายสุดแรงที่มี
พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
เกียรติดำรงต้องปรากฏ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
มิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา